หนึ่งชุดแบ่งกันกินสองคน น่าสงสาร สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา1 ทุ่มของอเมริกานะคะ เราสองคนก็ออกมากินเบอร์เกอร์ค่ะ เจ้านี้ค่ะ Red Wagon นะคะ เบอร์เกอร์เจ้านี้อร่อยดีค่ะ
Empty good.
อือหือ อุณหภูมิตอนนี้เนี่ยอยู่ที่2 องศานะคะ หนาวมากค่ะ
What is the deal?
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศ การกินเบอร์เกอร์ในอเมริกานะคะ ที่นี่เนี่ยการกินเบอร์เกอร์ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ วันนี้เนี่ยร้านที่เราจะมาเป็นร้าน Red Wagon นะคะ ร้านนี้ค่ะ เบอร์เกอร์เขาอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยร้านนี้เขาทำ painting สวยมากนะคะ มีซูเปอร์แมนนะคะ แล้วก็มีใครอีกเนี่ย โอ้โห ศิลปะศิลปะนะคะ เออ นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ต้องไปยืนสั่งอาหารกันเองนะคะ เดี๋ยวพนักงานเขาจะมาเสิร์ฟนะคะ จ่ายค่าอาหารเสร็จเนี่ยน้ำไปเติมเองค่ะนะคะคนโรเบิร์ตทำหน้าที่เติมน้ำให้ อยู่ที่นี่คือไม่ว่าอากาศจะหนาวขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็จะกินน้ำแข็งนะคะ ใส่โค้กใส่อะไรก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ
Thank you.
วันนี้เราสั่งแค่ชุดเดียวนะคะ ต้องแบ่งกันกินค่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกเพราะช่วงนี้พวกเราสองคนกำลัง ควบคุมน้ำหนักนะคะ <laughs> กินนิดเดียวพอค่ะ จะได้ไม่รู้สึกผิดนะคะ ดูหน้าคนกิน อร่อยไหมคะ Yummy. Let me see the burger. นะคะเดี๋ยวจะกินแค่หนึ่งคำก็พอนะคะ เพราะไม่อยากจะ <laughs> อ้วน ควบคุมน้ำหนักลดมาได้2 กิโลแล้วค่ะ ส่วนคุณโรเบิร์ตก็ลดได้กี่กิโลคะ ไม่รู้ เขาก็ลดเยอะแล้วล่ะนะคะ อย่างน้อยๆคือพุงก็ลดลงนะ
They got all the important things correct.
โอเค อร่อยมากเลยเขาบอกเนี่ย ไม่กล้ากินเยอะค่ะ นะ เบอร์เกอร์เจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์เกอร์ไม่กี่เจ้าที่จินนี่ชอบกินในอเมริกานะคะ คือมันจะหอมอะอร่อยอะนะ แต่กินแค่คำสองคำก็พอนะคะ หนึ่งชุดแบ่งกันกินสองคน น่าสงสาร เฟรนช์ฟรายเจ้านี้ก็จะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากนะคะ เบอร์เกอร์ที่เราสั่งนะจะเป็นเบอร์เกอร์ เบคอนชีสนะคะ แล้วก็เนื้อค่ะ ดูสิกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ของพวกนี้ก็คือกินเยอะไม่ได้ค่ะนะ อันนี้นะคะ มื้อนี้เนี่ยก็ไม่ได้สั่งเยอะนะคะ เพราะเรากำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แค่น้ำ2แก้วกับเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายเนี่ย ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 16 เหรียญนะคะ ก็จะรวมค่าภาษี อะไรต่างๆนะคะ ประมาณ 16 เหรียญก็ เงินบาทเนี่ยก็อยู่ที่ 500 กว่าบาทนะคะ อยู่ที่อเมริกาก็ราคานี้ถือว่าราคาปกตินะคะ ช่วงนี้เราสองคนก็พยายามควบคุมน้ำหนักอะค่ะ เพราะคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาน้ำหนักขึ้นเกือบ 20 โลนะคะ จินนี่ก็ขึ้นเกือบ 10 โลนะคะ ต้องเอาลงให้ได้นะคะ โอเคจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย